เคล็ดไม่ลับสู่การเกษียณอย่างมั่งคั่ง มีเพียงแค่ ห้า ขั้นตอน ขั้นที่ หนึ่ง กำหนดอายุที่ต้องการจะเกษียณ เช่น หกสิบ ปี ห้าสิบ ปี หรือจะ Early Retire ที่อายุ สี่สิบห้า ปี เพื่อจะได้รู้ว่าเรามีเวลาเตรียมตัว เตรียมการ เตรียมสตางค์อีกนานเท่าไหร่ ขั้นที่ สอง ประมาณช่วงระยะเวลาที่จะใช้ชีวิตหลังเกษียณ เช่น ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปี หรือว่า สามสิบ ปีนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเราจะต้องใช้เงินหลังเกษียณไปอีกกี่ปี โดยประเมินจากคนในครอบครัวว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีชีวิตถึงอายุประมาณเท่าไหร่ ประกอบกับความแข็งแรงสมบูรณ์ของร่างกาย และพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราว่าเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยแค่ไหน ขั้นที่ สาม ประมาณการค่าใช้จ่ายหลังเกษียณค่ะ ซึ่งก็จะประเมินจากไลฟ์สไตล์ที่เราได้ออกแบบไว้ จะท่องเที่ยวพักผ่อนเป็นต้น แต่ก็อย่าลืมคำนึงถึงเงินเฟ้อด้วยนะคะ โดยประมาณเป็นรายเดือน แล้วคำนวณเป็นปี จากนั้นนะคะ ก็คำนวณตามช่วงอายุหลังเกษียณค่ะ ขั้นที่ สี่ ประมาณการรายได้หลังเกษียณนะคะ เช่น เงินบำเหน็จบำนาญ เงินรับจากกองทุนประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ รายได้จากการลงทุน การประกันชีวิต เป็นต้นค่ะ และขั้นตอนที่ ห้า นะคะ วางแผนการออมเงินในปัจจุบัน จากประมาณการค่าใช้จ่ายและรายได้หลังเกษียณ เราก็จะรู้ว่าเราต้องเก็บเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ และจะสามารถวางแผนการออมการลงทุนอย่างเหมาะสมได้ค่ะ ข้อผิดพลาด ห้า ประการในการเกษียณที่ควรหลีกเลี่ยง หนึ่ง การไม่ได้วางแผน หลายคนนะคะ ประสบความสำเร็จในการวางแผนว่าจะใช้วันหยุดสุดสัปดาห์อย่างไร แต่กลับล้มเหลวในการวางแผนการเงินเพื่อเกษียณอายุค่ะ ทั้งที่มันมีความสำคัญยิ่งในชีวิต สอง การหวังพึ่งพาเงินบำนาญ เงินสำรองเลี้ยงชีพ หรือเงินทดแทนสำหรับพนักงานเพียงอย่างเดียว หลายต่อหลายคนเลยพบว่าเงินเก็บเหล่านี้นะคะ ไม่เพียงพอสำหรับใช้ในเวลาเกษียณ ดังนั้น เราจึงควรหาวิธีหรือช่องทางออมเงินแบบอื่นๆ ควบคู่ไปด้วยค่ะ สาม นะคะ การลังเลที่จะเริ่มโปรแกรมการเก็บออมเงิน เวลาเป็นได้ทั้งมิตรและศัตรูของทุกคน ถ้าทุกคนเริ่มเก็บเงินสำหรับการเกษียณตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะมีเวลาใช้เงินทำงานให้กับตัวเราเองได้อย่างมากขึ้นค่ะ ด้วยพลังแห่งดอกเบี้ยทบต้น สี่ ความหลากหลายของสินทรัพย์ลงทุนเพื่อการเกษียณนะคะ มีความจำเป็นต่อการลดความเสี่ยงและช่วยรักษามูลค่าทรัพย์สมบัติด้วยค่ะ ทุกคนนะคะควรจัดการกลุ่มสินทรัพย์ลงทุนของตัวเองเนี่ยให้ดี เพื่อบรรลุถึงเป้าหมายทางการเงินที่ต้องการค่ะ และข้อ ห้า นะคะ จงอย่าละเลยความสำคัญของอัตราเงินเฟ้อที่จะกัดเซาะอำนาจซื้อ และเป็นศัตรูที่น่ากลัวมากค่ะสำหรับคนที่มีรายได้คงที่ เช่น ผู้เกษียณอายุ แม้ในประเทศไทยนะคะ จะไม่เคยมีปรากฏการณ์ในเรื่องความรุนแรงของอัตราเงินเฟ้อมากนะในปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่เราก็ไม่ควรละเลยข้อนี้ และเตรียมรับมือไว้ล่วงหน้าก็จะดีกว่าค่ะ